จูจูวิ่งหนี ไปแล้ว โจมาแล้ว ไล่ขวิดพ่อแล้ว ลูกสาววิ่งไล่แล้ว
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
สวัสดีพี่รักแฟนเพลง FC ทุกท่านนะคะ ที่ก็มารับชมหมอลำซิ่งในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ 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 อันนี้คือแดนเซอร์ของเรานะคะ โอ้วันนี้ท่านผู้ชมมาดูเยอะเลย สวัสดีค่ะเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
สวัสดีค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ให้ติ๊บเหรอคะอ๋อ
เอาติ๊บก่อนเอาติ๊บก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย
เอาติ๊บเอาติ๊บก่อน
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนักร้องรับติ๊บขออนุญาตรับติ๊บกับท่านผู้ชมก่อนนะคะ
ขออนุญาตรับติ๊บนะคะ รับติ๊บค่ะ
รับติ๊บรับติ๊บสวัสดี สวัสดีไปยังเจ้าภาพเลยพ่อ
สวัสดีไปยังเจ้าภาพนะคะ เจวา แล้วก็ นะคะ
สวัสดีไปยังเจ้าภาพด้วยเด้อ
สวัสดีไปยังเจ้าภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้
ไหนแม่เพื่อน
อันนี้คือแดนเซอร์ของเรานะคะ
รอชม
รอชมนะคะ อันนี้น้องดาวนะคะ น้องดาวแดนเซอร์คนสวยนะคะ อันนี้จะไป น้องนาค่ะ น้องนานะคะ ต่อไปน้องปุ้ยค่ะ น้องปุ้ย แล้วก็มีแดนเซอร์ใหม่สองคนเด็กนะคะ น้องหนาวแล้วก็น้องจู
นี่สวัสดีเจ้าภาพหน่อยโจ
สวัสดีค่ะเจ้าภาพเร็วลงมา
โจสวัสดีเจ้าภาพ
มาลูกมา
ขาหลังดีนักพ่อจับผูกขาไว้เลยดูสิ โจ
หนู
พ่อรับติ๊บหน่อยพ่อ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จับมือจับมือหน่อย
จับมือค่ะ วันนี้เราจะมาแดน หมอลำซิ่งนะคะ หมอลำซิ่ง มาแดนหางเครื่องพร้อมหรือยังหางเครื่องพร้อมหรือยัง
พี่หนุ่ยนั่งหัวเราะอยู่ตรงโน้นดูสิ
พร้อมหรือยังหางเครื่อง โอ้ว้าว หางเครื่องพร้อมหรือยังหางเครื่องหางเครื่อง โอ้หางเครื่องพร้อมหรือยังคะ
พี่หนุ่ยนั่งหัวเราะอยู่โน่นพ่อ พร้อมยัง
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ ว้าวว้าว
ยายพร้อมแล้ว ยายพร้อมแล้วพ่อ
พร้อมแล้วอ้าว music
ยายพร้อมแล้ว โจมาเด้อ
ว้าว ว้าวว้าว อย่าได้ไปได้
หนาวไม่อยากดู หนาวมาดูพ่อก่อน
เอามึงเอามึงเอามึงเอา
พ่อหันมาเด้ ดูต้นหนาว
อายาพี่น้องเนี่ย แล้วมาสุขต้องฟ้ามีแต่แดดแต่ฝนค่ะสนุกมาเพิ่งกินเราแล้วก็พอดหมอลำ เป็นมาสุนัขเอากินเมาแล้วห้องโหงหันมาโหงมาห้องมันเสียแบบที่เพิ่นขาย
ดูหมูจู
ผู้สาวตายสีบ้าน
มาจูมา
เอามึงเอา
ท่านได้เข้าบ่เราท่านได้เข้าบ่เมียลูกกับเมียอยู่บ้านกินขี้ค่ะสร้างบ้านน้องป่า
ดูพี่จู พี่จูแบบว่าทำหน้าหดหู่อีกแล้ว มาเต้นแล้วมาแล้ว
เต้นยกหัวเร็วยกหัวเร็ว เต้นยกหัวเร็วไปกัน นะ
มาเร็วมาเร็ว
ยกหัวเร็วยกหัวเร็วยกหัวเร็ว
เออ
ยกหัวเร็วยกขาด้วยยกขาด้วยยกขายกขายยกขาดิยกขาดิ
เออ
ยกขาเร็ว เฮ้ย ยกหัวได้ยกหัวได้ เออ เออ
สวยสักวันมาเนี่ย
เออ ยกขาขาขาด้วย ขาด้วย
ขอบคุณนะคะเด้อผู้เบา
ขาด้วย ขาขา ยกขาด้วย
ลิ้มมาหรอเปล่าค่ะ
ขาละขา ยกหัวด้วย
สวยสวยพี่น้องสวยไปมา
ยกขาด้วย ยกขาด้วยยกขาด้วย
พี่น้องฟังสวย
ยกหัวด้วย
เพิ่นว่านกกิบน้อย นกกิบน้อย
ยกหัวด้วย ยกหัวเร็ว เอามึงเอา
น้อยบินควงปลายเล่า
เอามึงเอาเอามึงเอา
ผู้ใดนั่งก่อน หานี่ หัวสนะจะให้มานั่งอยากกาสิ่งยงสะเทงของโรคของเราคุณลงเป็นใส่รับมาเด้อไปรับเป็นเด้อรับมาเด้อไปรับเป็นเด้อน้องตาก็ว่างี้ก็ไม่จะมาที่โดนโดนละห้องเป็นใส่ดูไม่ยกมือเป็นยกไม่เหตุพวก เป็นเวทเป็นเป็นไปงานหาเหมือนผู้เจ้าสันทักเป็นบวนเหมือนผู้สาวผู้มาตัวน้อยสมัยไว้มาก่อนใส่ตา
เดี๋ยวจบผลงานก่อนลำตัวนี้ขออนุญาตควบคุมอุปกรณ์นะครับ
สุสันในวงเราสุสันในวงเราบุญบ้านเฮาละสนุกละลายเป็นกันทางยิงชายเป็นกันทางยิงชาย
อ่ะพ่อเต้นเลย
นักร้องกันเปิดดาว
หันมาดิ หันมาดูท่านผู้ชมหน่อย
เอาเรื่องต่อไปเราเป็นใจหมอลำสิหารักสิ่งไม่ใจพอสมาคมน้องเราไม่
ไล่ขวิดพ่อแล้ว
ใจยังว่าที่ห้องใจยังว่าเปิดหน้าต่างคอยมือ รักเฝ้าเร รักเฝ้าเร
ลูกสาววิ่งไล่แล้ว
เพิ่นว่านกจิบหน่อย นกจิบหน่อยตัวเดียวนี่ละ นกจิบหน่อยเป็นความตายแล้ว
ปูจูวิ่งหนี
พี่ละเอ๋ย หมอลำโพไส้เปรียบเสมือนไก่ตัวผู้
ไปแล้ว
หมอลำผู้ยิ่งเปรียบเสมือนไก่ตัวแม่
ขึ้นมากับเป็นไก่ตัวผู้โลตบาด
บัดที่นี่ไก่ตัวผู้ก็ไก่ตัวแม่สิลองเซิร์ฟกันเบิ่งบัดนี้
ลองเชิญลองเชิญ
ลองเชิญ
บ่ไม่เชิญ
ไปแล้วไป
ของมุกหาพี่เลี้ยงด้วยกันมาพี่เลี้ยง นวดขา นวดขาล่ะนวดขา
พี่เลี้ยง
โจมาแล้ว
นวดขาลา
นวดแขนล่ะนวดแขนนวดแขนล่ะนวดแขนนวดนมล่ะนวดนมนวดนมล่ะนวดนม เมื่อนี้ไอ้เป็นคนปวดฟันดาเว้ย นวดดากล่ะนวดดากนวดดาก
พี่จูไปแอบอยู่นู่นละ <laughs> มือโกของเราวันนี้ กระโดดคุบด้วยนะพ่อ กระโดดคุบด้วย
มาแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะ โอ้ โดดคุบไปเลยมือโกของเรา โอ้ย เล่นกับพ่อจ๋าสองคน นาวไม่ลงมาเล่นลูก ดูบูจูดูบูจู ใครไม่เล่นจูเล่นกับพ่อจ๋าเองนู่นชวนใครเล่นก็ไม่มีใครเล่นด้วยค่ะแม่แม่จูเนียร์โอ้ยเห็นไหม เตะไปไกลพ่อโดนไปเก็บไกลเลย เดี๋ยวไปตามดูค่ะ ไปตามฟุตบอลไปลูกไปขึ้นมาเล่นนี่แล้ว นู่นนู่นนู่นไปตามฟุตบอล อ่ะยิงยิงเลยเอา ตั้งท่าเหมือนจะยิงแท้จู โอ้ย โอ้ แข้งซ้ายหนักเหมือนกันนะเนี่ยดูสิอะมือโกของเรา มือโก มือโกเล่นใหญ่มาก โอ้โอ้ มือโกของเรา โอ้ย ทำท่าเตะตั้งหลายรอบไม่โดนสักรอบเลยบูจูดิ เอา ดูสิดูสิ วิ่งตามฟุตบอลละ อ่ะออกกำลังกายออกกำลังกาย โอ้ เบรกไม่ทัน เบรกไม่ทันเหรอมูจู เอา เอา
ตกไป
กำลังมันค่ะแม่กำลังสนุกอยู่คนเดียว เอา ลูกสาววิ่งไล่แล้ว โอ้ย อันนี้อะไร บ่นให้พ่อแล้ว
ขออนุญาตน้ำพี่น้ำน้องน้ำบอลแล้วค่ะเนาะ อุปกรณ์ แบบไฟฟ้าพี่น้องเขามันสีซอดมันสีซอด
ขอบพระคุณครับท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชมลำวงในวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมสนุกไหมคะ สนุกไหมคะท่านผู้ชมคะ
ถามจูไว้จูสนุกไหมจู
ท่านผู้ชมสนุกไหมคะ สนุกไหมคะท่านผู้ชม สนุกไหมคะ โอ้ย สนุกไหมคะท่านผู้ชมครับ โอ้สนุกไหมคะท่านผู้ชมสนุกไหมครับ โอ้ยสนุกโอ้บอกว่าสนุก ยายคุณแม่ค่ะสนุกไหมคะ คุณแม่ค่ะสนุกไหมคะคุณแม่ คุณแม่ค่ะ คุณแม่สนุกไหมคะ
ดูหมูจูทำหน้า
แต่ หัวใจเลยเลย